สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel วิมลท่าแพนะครับ ผมบอสนะครับ ก็วันนี้นะครับก็มาถึงตัวที่2นะครับกับเจ้าตัว 140 ปีนะครับหลังจากที่เราดู Flight Sport ไปแล้ว ตัวนั้นก็มีข้อกังขากันหลายคนเหมือนกันนะครับ แต่ก็ของก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือมันทนความสวยงามกับราคาที่มันไม่แพงไม่ได้นะครับ มันก็เลยของขาดอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าในความหล่อของเรือนนั้นนะคือมันกินขาดจริงๆ วันนี้เราจะมาดูเจ้าตัว 62 MAS นะครับ หลังจากที่เราดูเจ้าตัวการทำใหม่นะครับของ พวก ย้อนวันวานพวกที่เราดูรีวิวกันไปแล้ว 55 ปีนั้นไปแล้วนะครับที่ Prospex ซึ่งวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะมาเปรียบเทียบกันก็คือตัวเนี้ยมันคือตัว 140 ปีนะครับที่ทำออกมาเป็น Limited ในโมเดลเดิมนะครับ ซึ่งถ้าเรายังจำได้ดีนะครับกับเจ้าตัว SPB 149 นะครับที่ทำออกมาเป็น Limited เหมือนกัน อันนั้นนะถ้าเราจำได้นะมันจะมีเซตสายแถมมา ราคาเปิดตัวนะครับป้ายนะครับอยู่ที่ 57,300 ซึ่งบอกได้เลยว่ากระอักเลือดจริงๆ แล้วก็สูงมากๆ พอมาตัวนี้ปุ๊บเนี่ยราคาของเขาเนี่ย drop ลงมาค่อนข้างเป็นหมื่นเลย แต่ตัวเนี้ยจะไม่ได้สายแถมนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่า ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์หน้าตาไซส์ตัวเรือน หรือว่าวัสดุการทำตัวเรือนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็คงไว้เหมือนเดิมหมดนะครับเหมือน SPB 149 หมดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลง detail ในตัวขอบ bezel ด้วยที่มันเหมือนเซรามิกนะครับ แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ มันเป็นวัสดุเดียวกับเจ้าตัว 143 เลยนะครับ หรือว่าตัวก่อนหน้านี้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นโมเดลในการเอามากลับมาทำใหม่นะครับ ถ้าใคร ชื่นชอบในโมเดล Seiko รุ่นเก่าเนี่ย มันจะมีโมเดลหนึ่งเนี่ยชื่อเราจะเรียกชื่อเล่นว่าเป็น 62 MAS หรือว่า 62 MAS นะครับ ซึ่งมาคราวนี้ก็เอามาทำใหม่ในหน้าตาสีขาว ตัดขอบออกมาเป็นเซรามิกคล้ายๆเซรามิกนะ สีออกแบบออกน้ำเงินวาวๆหน่อยนะครับ ดูบางมุมก็ให้feeling เหมือนขอบสีดำนะครับ อันนี้ผมว่าสีนี้สวยดีนะครับ ตัวนี้จะมาในรหัสรุ่นว่า SPB 213J นะครับ ซึ่งตัวนี้ราคาป้ายของเขามาเพียง 45,700 เท่านั้นเอง ถ้าเราเอามาเทียบกับเจ้าตัว 149 ที่ผมพูดไปตอนแรกเนี่ยมัน 57,000 มันแถมสาย ตัวนั้นจะผลิตทั้งหมด 5,500 เรือน ถ้าเรายังจำรีวิวได้อยู่เนาะ มาตัวนี้จะผลิตทั้งหมด 6,000 เรือนนะครับ ราคาต่างกันเป็นหมื่นเลยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าใครที่เล็งเจ้าตัวโมเดล Limited ในรุ่นแบบนั้นอยู่แล้วก็ชอบ แล้วก็เอื้อมไม่ถึงจริงๆเนี่ย ผมว่าคราวนี้มีโอกาสสอยแล้วครับกับเจ้าตัวหน้าขาวตัวนี้ บอกเลยครับว่าตัวนี้หน้าขาวเนี่ยผมรู้สึกชอบมากนะครับ คือหน้าตามัน clean แล้วก็ตัวขอบเนี่ยมันออกดูเข้ม มันค่อนข้างตัดกันแล้วก็ดูสวยงามดีนี่ผมชอบมากนะครับ ชอบส่วนตัวด้วยนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันมี ข้อที่มันพิเศษเนี่ยมันมีไม่เยอะนะครับ ใครที่ชอบ Limited จริงๆเนี่ยผมว่าอาจจะต้อง ลองศึกษาดูดีๆก่อนว่าเรือนเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าเรือนเนี่ยจะผลิตทั้งหมด 6,000 เรือนทั่วโลก ถ้าถามว่ามันเยอะไหมมันก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับ ไม่เยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะครับ อยู่ในระดับกลางๆ ถ้าเป็น Flight Sport อย่างตัวแรกที่เราดูกันอันนั้น 11,000 เรือนเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้จะมาในเครื่องนะครับ 6R35 นะครับ 6R35 ก็อัตราความคลาดเคลื่อนก็อยู่ที่บวก 25 ถึงลบ 15 วิต่อวันนะครับ แล้วก็มาในไซส์เดิมนะครับขึ้นให้ตามนี้ ตัวกระจกยังเป็นตัวกระจกแบบ sapphire แบบโค้งอยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ feeling ก็จะทำให้ตัวหน้าปัดเนี่ยดูแบบวินเทจนิดนึง ถ้าเรามองดูด้านข้างอ่ะมันจะดูเหมือนแบบมันไม่เรียบซะทีเดียว มันเป็นลายแบบโค้งๆมนๆหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ถือว่าสวยดี แล้วก็การตัดแสงของเรือนนี้ทำได้อย่างดีมากนะครับ โดยเฉพาะมันมาเป็นหน้าขาวด้วย หน้าขาวเนี่ยนาฬิกาที่มาเป็นหน้าขาวเนี่ยจะได้เปรียบในเรื่องของการตัดแสงมากๆนะครับ ก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ น้ำหนักก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หลายคนสงสัยนะครับในเรื่องของตัวขอบ ซึ่งผมก็หาข้อมูลจากเว็บไซต์นี้นะครับ ซึ่งเขาก็ไป confirm กับทาง Seiko แล้วว่าตัวขอบเนี่ย ยังเป็นวัสดุ เดิมนะครับกับตัว 143 หรือว่าในโมเดลที่ทำออกมาก่อนนะครับ ก็ จะไม่ใช่เป็นเซรามิกนะครับ พอเราเอามือจับเนี่ยผมก็รู้สึกได้เลยว่ามันยังมีตัวอย่างแบบตัวหนังสืออะไรเงี้ยมันก็ยังแบบรู้สึกสะดุดอยู่นะครับ มันถ้าเป็นเซรามิกจริงเนี่ยหรือว่าเป็นแผ่นเลยเนี่ยมันจะเป็นเคลือบมาทั้งหมด แล้วก็ไอตัวต่างๆเนี่ยเวลาเราจับสัมผัสเนี่ยมันจะรู้สึกแบบเนียน แต่อันนี้ก็ยังรู้สึกว่ามันมีตัวหนังสืออยู่นะครับ ก็ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของรายละเอียดจุดเด่นของเจ้าเรือนพวกนี้นะครับ หรือว่าเรือนในลักษณะนี้นะครับ ที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือตัวเรือนของเขาเนี่ยมันไม่ใหญ่เลย มันเพียงแค่ 40.5 นะครับ ใครที่ข้อแขนเล็กเนี่ยโดยเฉพาะคนไทยเนี่ย แล้วก็ประมาณ 6 นิ้ว 6.5 นิ้วไม่เกินนี้ หรือว่าเล็กกว่านี้เนี่ยใส่โมเดลประมาณ size case size ประมาณ 40 เนี่ย ผมว่าประมาณนี้ยังดูสวยอยู่นะครับ ส่วนถ้าแบบใครที่แขนเล็กกว่านี้เนี่ย 5 นิ้วกว่าไม่ถึง 6 นิ้วเนี่ยผมว่าไซส์ 40 ประมาณนี้อาจจะดูใหญ่ไปนิดนึงนะครับ แต่ก็แล้วแต่ชอบนะครับโดยส่วนใหญ่แล้ว ที่ผมขายของมาเนี่ย โดยส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยก็จะอยู่ในประมาณนี้ครับ 6 นิ้ว 6 นิ้วครึ่ง ไม่เกิน 7 นิ้ว แล้วก็ใน case size ประมาณนี้ผมว่าใส่สวยแน่นอนนะครับ เรามาดูในส่วนของที่คำว่า limited กันบ้างนะครับ ถ้าเราในดูฝาหลังของเรือนนี้นะครับ เราสังเกตดูนะครับ ฝาหลังของเขาเนี่ยมันจะ เป็นฝาหลังทึบนี่แหละเหมือนเดิมนะครับ กันน้ำ200 เมตรเหมือนเดิม แล้วก็ตัวฝาหลังเนี่ยเขาจะไม่ได้บอกมาเลยว่าผลิตทั้งหมดกี่เรือนนะครับ ก็มาในสไตล์เดิมเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยลงเลขแล้วนะครับว่า มีทั้งหมดกี่เรือนนะครับ ก็ถ้าเห็นล่าสุดที่ลงเลขเนี่ยผมนึกถึงจิมเบ15นะ ตัวนั้นที่เป็นซูโม่นะครับ ตัวเรือนนั้นอาจจะลงเลขอยู่ แต่ว่าในเรือนแพงๆแบบนี้ผมว่ามันน่าจะมีมานะ แต่อันนี้ก็ยังไม่มีมานะครับ ตัวกล่องก็แบบมาในกล่องดำ Prospex ธรรมดาเลย ไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลยนะครับ ก็ถือว่า save cost นะครับ ผมคิดว่านะ ส่วนตัวสายต่างๆเนี่ยก็ยังคงไว้เหมือนเจ้า 62 MS อยู่นะครับ จะไม่ค่อยเล่นลวดลายความเงาความ โดดเด่นอะไรแบบสะท้อนแสงแยงตาอะไรมากมายนะครับ จะเป็นออกแนวแบบด้านๆแบบขัดแบบ หยาบๆดูหยาบๆแต่ถ้าเราดูดีๆแล้วแล้วก็เราสัมผัสดูเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่า สายของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ดีมาก มีหลายคนถามนะครับกับราคาป้าย 40,000 กว่าเนี่ยถ้าเราไปเทียบกับแบรนด์สวิสอย่างพวกแบบ Mido Ocean Star 200C ที่เป็นขอบเซรามิกอะไรเงี้ย มันพอชนกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอาจริงๆนะ ถ้าตามคนขายนะถ้าเกิดเราชอบ2แบรนด์นี้จริงๆถ้าผมเชียร์นะก็ถ้าเกิดใครที่ข้อแขนไม่เกินแบบ6นิ้วอย่างเงี้ยผมก็ยังเชียร์เป็นโมเดลนี้อยู่แต่ถ้าเกิดใครที่แบบ6นิ้ว 6.5 นิ้วขึ้นไปในข้อแขนนะก็อยากไปดูแบบ 200C ไปเลยดีกว่าเพราะราคาของเขาเนี่ยจะถูกกว่าแล้วก็มันมีประกันเครื่องให้2ปีอย่างพวก Seiko เนี่ยมันมีปีเดียวนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ คล้ายๆว่าโมเดลเนี่ยมันเกิดมาเพื่อแฟน Seiko โดยเฉพาะเลยนะครับถ้าพูดถึงความคุ้มค่าอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเทียบกันไม่ค่อยได้นะครับแต่ถ้าเกิด feeling ในความหลงไหล ในแบรนด์ Seiko เนี่ยผมว่า คนไทยเนี่ย จะให้ค่าตรงนี้มากกว่าแล้วก็จะมีแฟนคลับของ Seiko เนี่ยเยอะกว่านะครับ ซึ่งก็ทำออกมาแบบไม่ผิดหวังจริงๆนะครับกับหน้าตาสีแบบนี้นะอันนี้ผมชอบนะครับสีสวยเลยแหละนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองเอาทาบขึ้นข้อให้ดูนะครับ ก็ได้ยินมานะครับว่าเจ้าตัว213ตัวเนี้ยเข้าไทยแบบโอ้โหนิดเดียวเองนะครับซึ่งก็ ใครที่สนใจก็ลองติดต่อร้านประจำของเพื่อนๆดูนะครับว่าเขายังมีอยู่ไหมนะครับซึ่งเรือนนี้ผมบอกเลยว่ามันขึ้นข้อแล้วมันสวยจริงๆมันเหมือนขอบแบบเป็นเซรามิกจริงๆจังๆเลยแล้วก็มันมีเฉดแบบเหมือนขาวกับดำตัดกันนะแล้วก็ตัวเข็มชั่วโมงต่างๆเนี่ยผมชอบนะอย่างตัวเข็มชั่วโมงเนี่ยถ้าเราสังเกตดูนะครับ สิ่งที่ผมชอบก็คือถ้าเราสังเกตดูในเข็มชั่วโมงเนี่ยเวลามันเลื่อนเนี่ยมันจะไม่ไปทับขีดแล้วก็เข็มนาทีเนี่ยมันก็จะไม่ไปทับขีดนาทีด้วยอันนี้เป็นจุดหนึ่งของโมเดลเนี่ยที่ผมรู้สึกชอบมากแล้วก็ บวกกับเจ้าตัวขอบที่ออกเป็นสีมืดตัดกับหน้าปัดที่เป็นสีสว่างเนี่ยผมว่าเรือนนี้มันค่อนข้างที่จะตัดกันแล้วก็ดูเท่ดีนะ โดยเรื่องโดยสีเนี่ยผมชอบสีนี้มากๆเลยนะครับ อันนี้ผมไม่มอง limited นะผมเอาความชอบเป็นหลักแล้วก็โดยแบบขนาดมันกระทัดรัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเรือนนี้น่าสนใจนะครับใครเป็นแฟน Seiko หรือว่าชอบใน limited หรือเปล่าหรือว่าอาจจะไม่ชอบหรือชอบแค่หน้าตาอย่างเงี้ยผมว่าเรือนประมาณนี้ก็น่าสนใจนะครับน่าสนใจกับการสำรองพลังงานที่เต็มที่ของเขาแล้วนะครับอยู่ที่สูงสุดอยู่ที่70ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่า ใส่แล้วก็ดูหรูหรานะครับไม่ขี้เหร่แน่นอนนะครับ พอกลางคืนเนี่ยเจ้าตัวนาฬิกา diver ของทาง Seiko เนี่ยไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆชัดเจนสุดๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเพิ่งไปโดนแดดมาหมาดๆเข้าที่มืดทันทีเนี่ยโอ้โหมันชัดสุดๆนะครับมันชัดสุดๆจริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สิ่งอีกอย่างหนึ่งที่ผม อยากให้เพื่อนๆดูแล้วมันรู้สึกเนียนตาจริงๆเลยนะครับแถมให้นะครับก็คือในส่วนของตัววันที่จานวันที่เนี่ยคือมันทำออกมาแบบ ดูกลืนไปกับตัวขีดเลยนะครับแวบแรกที่ผมเห็นเนี่ยผมไม่ได้เห็นตัวช่องวันที่เลยนะครับมันเหมือนไม่มีวันที่เลยแต่ถ้าเกิดเราดูดีๆแล้วเนี่ยมันกลืนไปกับตัวขีดได้แบบเนียนกริบเลยอันนี้ชอบมากนะครับชอบสีนี้เพราะตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าเพื่อนๆน่าจะถูกใจเจ้าตัว SPB213J Limited Edition ที่มา ไทยน้อยมากนะครับ แล้วก็มีทั่วโลกเนี่ยเพียงแค่ 6,000 เรือนเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจนาฬิกาเรือนนี้นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ และอยากสั่งซื้อเพื่อนๆลองติดต่อมาทางร้านดูนะครับ ผมว่าก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าเพื่อนๆน่าจะถูกใจกับเรือนนี้เหมือนผมเนาะ ก็สวัสดีครับ